สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ EP นะครับผมมีตัวปืนตัวนี้นะครับ HK ตัวนี้ก็คือ HK P30 SK นะครับ V3 ตัวนี้ลำกล้องขนาด 3.27 นิ้วบรรจุที่ 10 นัดนะครับเป็นปืน 9 มม นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูตัวปืนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แกะกล่องไปเลย ตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับมีแมกกาซีนนะครับ แถมให้1ตัวตัวนี้เป็นแมกกาซีน10 นัดนะครับเป็นแมกกาซีนที่เสริมส้นไว้เรียบร้อยนะครับ มาดูตัวปืนกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้แมกกาซีน13 นัดนะครับ บนแมกกาซีน โอเค ลั่นกระสุนลั่นปืนไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับตัวปืนตัวนี้ก็ เป็นปืนขนาด subcompact นะครับเป็นปืนขนาด subcompact ตัวนี้ก็จะมี HK P30 SK ตัว SK นี่ก็คือย่อมาจาก subcompact นะครับ แต่ที่ว่าตัว subcompact ตัวนี้เขาใช้เป็นตัว K นะครับตัว compact นะครับเป็น sub compact compact ของเขาเป็นตัว K นะครับก็คือเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ก็ผมจะใส่แมกกาซีน10 นัดนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวปืนนะครับเป็นทำงานด้วยระบบนกสับนะครับตัวนี้เป็นไกเป็นทำงานแบบระบบ Double Action แล้วก็ Single Action นะครับ ตัวปืนนี้มี safe ด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดตัวปืนก็คือด้านหน้านะครับเป็นลาย serration ทำมาโค้งหน่อยๆนะครับโค้งหน่อยๆแล้วก็มีการปาดด้านหน้าตัวปืนเล็กน้อยนะครับปาดด้านหน้าตัวปืนเล็กน้อยเพื่อให้ชักเข้าชักออกซองได้อย่างง่ายดายนะครับตัวนี้ก็จะสลัก HK นะครับ P30 SK ไว้นะครับ9 มม. คูณ 19 นะครับ ฝั่งด้านข้างมีการเซาะร่องเข้ามานะครับเล็กน้อยนะครับเข้าใจว่าเพื่อเป็นการชักเข้าชักออกซองได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้านล่างเป็นราง Picatinny นะครับสามารถติดอุปกรณ์ได้แทบทุกชนิดนะครับ หน้ากล่องไกนะครับตัวนี้ทำเป็นลายกันลื่นไว้นะครับ ตัวนี้เนาะเป็นการบวกลายกันลื่นไว้เผื่อใครจะกริปปืนแบบนี้นะครับใช้นิ้วเกี่ยวก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น คัน ค้างสไลด์นะครับคันปลดค้างสไลด์แล้วก็เป็นตัวถอดประกอบด้วยในคราวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูในท้ายคลิปนะครับตัวนี้เนาะ ไกนะครับตัวนี้เป็นไก curve standard ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นพลาสติกเนาะไก curve standard เป็นพลาสติกแล้วก็ตัว ปลดแมกกาซีนนะครับตัวนี้ ทำได้2ฝั่งนะครับทั้งฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็สามารถปลดได้นะครับตัวนี้ Serration ด้านหลังนะครับเป็นลายโค้งนะครับโค้งเล็กน้อยนะครับก็หยิบจับถนัดมือดีนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ศูนย์เป็นศูนย์ทรงโนแวคนะครับตัวนี้ทรงโนแวคโค้งแล้วก็เป็น dot เรียง3นะครับ เป็น dot เรียง3นะครับศูนย์ นะครับอันนี้เป็นศูนย์ night sight นะครับสามารถที่จะเรียงแสงได้นะครับแต่ไม่ใช่ tritium นะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็น safe นะครับสามารถขึ้น safe ได้ทุกจังหวะเลยนะครับเพราะว่าตัวปืนตัวนี้ทำงานด้วยระบบ Single Action แล้วก็ Double Action นะครับต้อง safe ได้ทั้ง2จังหวะนะครับก็จะไม่สามารถเหนี่ยวยิงได้นะครับ นี่นะครับลองดูแล้วก็ ไม่ได้นะครับ โอเคนี่ครับคือการทำงานเบื้องต้นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนด้านท้ายนะครับนกสับตัวนี้ เป็นโพลิเมอร์นะครับนกสับเป็นโพลิเมอร์แล้วก็มีลาย กันลื่นเล็กน้อยนะครับตัวนี้มี decocking ด้วยนะครับเป็น decocking ช่วยลดนกนะครับตัวนี้กดลงไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยของ HK ตัวนี้นะครับต่อมาทางด้านขวานะครับก็จะคล้ายๆกันกับฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีลาย serration ด้านหน้านะครับ มีราง Picatinny นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวปลด ค้างลูกเลื่อนนะครับตัวนี้เนาะ จะมีช่องคลายปลอกนะครับของหลังปลอกแล้วก็ serration ด้านหลังนะครับฝั่งนี้ก็จะมี safe ด้วย เรียกได้ว่า HK เนี่ยเขาเอาใจคนทั้งมือซ้ายและมือขวาทีเดียวนะครับก็ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเนาะ ใต้กล่องไกนะครับตัวนี้หนามากนะครับนี่หนามาก เข้าใจว่าทำรองรับมือนะครับทำรองรับตัวนี้ด้วยตัวปลดแมกกาซีนนะครับตัวนี้ ปลดได้ง่ายดายมาก ต่อไปที่ประกับค่านะครับตัวนี้สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ3จุดเลยนะครับก็คือด้าน back strap นะครับด้านประกับข้างตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถที่จะ modify ให้เข้ากับรูปมือเราได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นปืน subcompact ที่พอดีมือนะครับแล้วก็น่าใช้งานมากนะครับ เป็นระบบ นกสับด้วยนะครับ ต่อไปผมจะ วัดดูน้ำหนักไกเป็นซิงเกิลนะครับ double อันนี้ไม่ขอวัดเนาะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดดูมิติตัวปืนนะครับ มา อันดับแรกขอวัดดูน้ำหนักไกก่อนนะครับไกซิงเกิลจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็จะอยู่ที่เกือบๆ6ปอนด์นะครับตัวนี้ไกซิงเกิลเกือบๆ6ปอนด์ก็ไม่ได้หนักมากครับเป็นผมถือว่าเบาเลยนะไกซิงเกิลนะครับผมจะลองดูความรู้สึกนะในการลั่นไกว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะมีระยะฟรีไกที่พอสมควรนะครับประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกได้ถึงกำแพงอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ได้ฟรียาวจนเกินไปนะครับมีกำแพงอย่างชัดเจนจะลองเพิ่มน้ำหนักนะครับ หลุดคมเฉียบไกหลุดคมเฉียบมากนะครับเฉียบคมมากเลยนะครับตรงนี้ ใช้ได้เลยครับตรงนี้
ขำมากเขาเขียน
ต่อไปก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักตัวปืนนะครับ น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่721กรัมนะครับผมว่าเป็นปืนที่มีน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับตัวนี้น้ำหนักพอสมควรเลยนะครับเป็นปืน subcompact ที่น้ำหนักพอสมควรนะครับตัวนี้ปืนตัวนี้ก็เท่ากับก๊อก43ก๊อก26นะครับมีความใกล้เคียงนะครับแต่น้ำหนักก็มากกว่านะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็มิติตัวปืนนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับจากปลายกระบอกปืนจะอยู่ที่16 เซนโดยประมาณนะครับ16 เซนโดยประมาณความสูงจากศูนย์หลังนะครับ ถึงส้นแม็กเลยจะอยู่ที่14 เซนนะครับโดยประมาณเนาะ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดประกอบตัวปืนนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็อันดับแรกก็ต้องถอดแมกกาซีนก่อนนะครับแล้วก็ ค้างสไลด์นะครับ แก้ไขนะครับตัวนี้ไม่ใช่ค้างนะครับตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะเลื่อนช่องตรงนี้นะครับมาให้ตรงกับช่องนี้นะครับ พอตรงกันนะครับก็กำไว้ก่อนเนาะแล้วก็จะผลักตัวนี้ออกมานะครับนี่พอผลักมาก็ ดึงออกมานะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ถอดได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ก็จะคล้ายๆ1911เนาะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องถอดออกเป็นชิ้นเดียวนะครับคือยังเป็นสลักเกาะอยู่เนาะ ถอดง่ายมากเป็นคล้ายๆ1911เลยนะครับ มาดู guide rod นะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวหลงทิศแน่นอนครับ guide rod แบบนี้ทางนี้อยู่ด้านส้นนะครับแล้วก็เขาจะ mark สีไว้ให้เนาะเป็น guide rod แบบ2ชั้นนะครับสปริงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้มีสมอล็อกเข็มด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ มาดูลำกล้องกันนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอ้ตัวนี้ลำกล้องหนาดีนะครับ ก็ที่ระบุไว้ในตัวปืนในรายละเอียดตัวปืนครับก็คือ 3.27 นิ้วนะครับ 3.27 นิ้วก็ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ประมาณ8 เซนกว่าๆเกือบ8 เซนครึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับด้านในก็จะประมาณนี้เนาะครับก็ โครง ด้านบนสไลด์ค่อนข้างที่จะหนานะครับใช้ได้เลยนะครับมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบคืนนะครับก็คือย้อนกลับ นะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวหลงแล้วนะครับเพราะว่า guide rod ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าใส่ทางนี้แน่นอนใส่ง่ายมากนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ทางเดิม ทำเหมือนเดิมนะครับเลื่อนตัวนี้นะครับมาให้ตรงนะครับนี่เนาะมันจะมีร่องอยู่นะครับนิดนึงแล้วก็ดันลงไปปิด เรียบร้อยนะครับใช้ได้แล้วก็ ทดสอบการทำงานของตัวปืน เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นปืนที่น่าใช้งานอีกหนึ่งกระบอกนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้ง safe นะครับซ้ายขวานะครับ ปลดแมกกาซีนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเช่นกันนะครับปืนสามารถทำงานได้อย่างราบเรียบนะครับเหมาะกับคนที่ใช้งานทั้งด้านซ้ายมือและก็ขวามือนะครับใช้ได้หมดเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มี decocking ให้ด้วยนะครับตัวลดนกนะครับตัวนี้เนาะ ครับ ก็รายละเอียดตัวปืนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 96,000 บาทนะครับ 96,000 บาทเป็นราคาประชาชนทั่วไปนะครับราคาประชาชนทั่วไป ประมาณนี้เนาะก็บวกลบหน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะหาผมก็ แจ้งไว้ว่าปืนคร่าวๆเนี่ยอยู่ประมาณนี้อาจจะมีบวกลบเข้าไปหน่อยนะครับราคาแล้วแต่ร้านแล้วแต่โควต้านะแนะนำให้โทรไปสอบถามร้านที่เขามีของก่อนนะครับจะได้ออกประสานถูกนะครับว่าออกแบบไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ